同学们好สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับเหล่าซือนัทเช่นเคยในรายวิชาภาษาจีนนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับการบอกอายุตัวเองไปแล้วนะครับ โดยการใช้จำนวนเรื่องของตัวเลขใช่ไหมครับ วันนี้เราซื้อก็มีคำศัพท์ใหม่มานำเสนอเด็กๆนักเรียนนะครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับสัตว์นั่นเอง ภาษาจีนพูดว่าต้งอู้ ต้งอู้นะครับ แปลว่าสัตว์นะครับ ซึ่งวันนี้เราซื้อก็จะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะครับ แล้วก็การบอกจำนวนเกี่ยวกับสัตว์ด้วยนะครับ มาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับ อันนี้บ้านใครเลี้ยงบ้างนะครับ แมวนะครับ ภาษาจีน พูดง่ายๆครับ คล้ายๆกัน อ่านว่า เมา เมา พูดตามเราซื้อนะครับ เมา แปลว่าแมว คำต่อไปนะครับ ไก่ภาษาจีนพูดว่า จี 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 แปลว่าไก่นะครับ คำต่อไปนะครับ ปลาภาษาจีนพูดว่า หยู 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 แปลว่าปลา คำต่อไปนะครับ นกนะครับ อันนี้ ที่โรงเรียนเราก็มีเยอะเลยนะครับ ภาษาจีนพูดว่า เหนียว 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 แปลว่านกนะครับ มาที่คำต่อไปนะครับตัวนี้นักเรียนเคยเห็นไหมครับ ห่านนะครับ ภาษาจีนพูดว่า เอ๋อ เอ๋อ พูดตามเราซื้อนะครับ เอ๋อ เอ๋อ แปลว่าห่านนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปประโยคกันบ้างนะครับ วันนี้เราซื้อก็จะเสนอคำว่า จื้อนะครับ คำนี้ หมายถึงตัวนะครับ เป็นคำลักษณะนามที่ใช้กับสัตว์ตัวเล็กๆที่มีขานะครับ นักเรียนมาดูรูปประโยคตรงนี้นะครับ ในภาษาจีนนะครับ จะใช้จำนวนขึ้นก่อน จำนวนหรือตัวเลขขึ้นก่อนนะครับ ต่อด้วยลักษณะนามนะครับ และก็ตามด้วยนามสุดท้าย นะครับ แตกต่างกับภาษาไทยตรงไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มาดูที่ประโยคแรกนะครับ สมมติว่าภาษาไทยพูดว่าแมว 1 ตัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นภาษาจีนเห็นไหมครับ จะเอาจำนวนขึ้นก่อน ก็คือ 1 ขึ้นก่อน อ่านว่าอี ใช่ไหมครับ จากนั้นจะเอาลักษณะนามตามขึ้นมานะครับ ก็คือจื้อแปลว่าตัวนะครับ และคำนามสุดท้ายเลยนะครับ แมวนั่นเอง อ่านว่าเมา นะครับ ก็จะอ่านว่าอีจื้อเมาแปลว่า แมว1ตัวนั่นเองนะครับ มาดูประโยคที่2นะครับ ตัวอย่างที่2 ยกตัวอย่างเช่น ภาษาไทยบอกว่านก 3 ตัวเห็นไหมครับ แต่ถ้าพูดภาษาจีน ต้องเอาจำนวนขึ้นก่อนนะครับ ก็คือ 3 ตัว แล้วก็ นก ใช่ไหมครับ ก็คืออ่านว่า 三只鸟 พูดตามเราซื้อนะครับ 三只鸟แปลว่านก3ตัวนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับภาษาจีนในคลิปนี้ นักเรียนอย่าลืมทบทวน ฝึกพูด ฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ 谢谢大家，同学们再见。